คันนี้นะครับมาแก้ปัญหาไฟ Eloop IStop คันนี้เป็น Mazda 2 Skyactiv นี้ดีเซลเบนซินพี่ตา Mazda 2 ดีเซล มาแก้ไฟ Eloop IStop นะครับ โดยการทำสายไฟตรง capacitor ใหม่ นะครับ เพื่อที่จะทำให้ไฟชาร์จเนี่ยชาร์จตรงเข้าแบตเตอรี่เลย แล้วก็ ปิดระบบ IStop ไปในตัวนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2016 นะ ยังเป็นตัวเก่าอยู่ช่วงรถ อายุประมาณนี้ก็เริ่มเสียกันเยอะแล้วสำหรับเจ้า Mazda 2 Sky ก็เป็นทางเลือกที่คนไม่อยากซ่อมนะครับ ไม่อยากเปลี่ยนตัวคาปาใหม่ก็สามารถถอดได้ นี่เราก็จะทำสายไฟที่คาปาใหม่นะครับ แต่ว่าพวกอุปกรณ์คาปาเนี่ยคือผมจะยึดไว้ให้ที่เดิมนะครับ วันหนึ่งลูกค้า อยากกลับมาทำเดิมก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนวิธีการปิดเนี่ยเราก็ จะใช้ 2 ขั้นตอนกันก็คือ1นะครับทำสายไฟ 2 ก็คือจูนปิดด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เวลาเราจูนปิดเนี่ย ไฟ Eloop IStop ในรถนะครับ ก็จะไม่โชว์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ นะครับนี่ ลูกค้าก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกติประหยัดด้วยแล้วข้อ ดีของการ ทำระบบนี้ก็คือ1อ่ะไฟมันเสถียรขึ้น ครับระบบไฟจะเสถียรกว่าเดิมนิ่งกว่าเดิม อุปกรณ์การใช้งานต่างๆ จะทนกว่าเดิมนะครับ เกี่ยวกับระบบไฟ ถามว่าเราทำมามีผลต่อการขับขี่ไหมนะครับ ไม่มีนะครับ อย่างรถแข่งที่เราใช้แข่งตัว Mazda 2 Sky Diesel เนี่ย เราก็ถอดระบบตรงนี้ออกเหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งเนี่ย มันอาจจะไม่เหมาะสมกับการใช้งานของแต่ละคนหรือแต่ละรูปแบบนะครับ แต่ถ้าเกิด ว่าใครอยากจะเก็บไว้ใช้ ก็สามารถเปลี่ยนอะไหล่มือสองได้นะครับ ไม่มีปัญหา มีให้เลือก แต่ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้า ประมาณ 80% เนี่ยจะไม่ค่อยใช้ iStop อยู่แล้วนะครับ ที่ร้านก็เลยจะแนะนำให้ลูกค้าตัดระบบนี้ออก แล้วก็ต่อตรงทำระบบสายไฟแล้วก็จูนปิดใหม่ ถามว่า เวลาระบบไฟมีปัญหา การชาร์จไฟมีปัญหายังเตือนเหมือนเดิมไหม ยังเตือนเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไดชาร์จมีปัญหานะครับ หรือระบบชาร์จไฟมีปัญหาระบบ safety ต่างๆ ของตัวรถเนี่ย ก็ยังโชว์เหมือนเดิม ไม่มีปัญหานะครับ ใช้ได้ 100% ถ้าไดชาร์จมีปัญหาไฟรูปแบตสีแดงจะโชว์นะครับ หรือระบบอื่นๆมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟนะครับ check engine ระบบเตือนต่างๆ ยังครบนะครับ ก็ปลอดภัยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แค่รถไม่มี iStop ถามว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยแทบไม่มีผลเลยครับ สบายมาก ก็ลองดูครับใครที่มีปัญหาไอตัว Eloop อยู่ อยากจะทำก็ทักเข้ามาได้ หลังจากถอดตัว Eloop นะครับ ระบบคาปาจูนปิดเสร็จเนี่ยเราก็มาเช็คระบบไฟนะครับ ไฟก็จะชาร์จอยู่ประมาณ 13.5 ถึง 13.7 นะครับ ในรถยนต์ดีเซลนะครับ ถ้าเป็นรถเบนซินเนี่ยจะชาร์จอยู่ประมาณ 13 ต้นๆ ครับ ถามว่ามีอันตรายต่อพวกระบบไฟพวกนี้ไหมนะครับ ไม่มีนะครับ เพราะว่าระบบไฟถ้ามีปัญหา มีระบบ safety fuse อยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ระบบ safety ต่างๆทำงานครบนะครับ เวลาเราถอดแล้วจูนปิดเนี่ยไอ ตัวไฟ Eloop เนี่ยก็จะไม่โชว์แล้วนะครับ ไฟ Eloop ก็จะไม่โชว์แล้ว แต่ถ้าเกิดเราใช้งานระบบ iStop เนี่ย ตรงนี้ก็จะใช้งานไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราก็ปิดระบบนี้ไปเลยนะครับ ครับ ก็การใช้งานปกติครับ ทุกอย่างไม่มีปัญหา เรียบร้อยถ้าใครสนใจทำ step แบบนี้ก็อยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ รอรับกลับได้เลย แล้วก็เรารับประกันงานนะครับ ตลอดอายุการใช้งานนะครับ